สวัสดีค่ะวันนี้เด็กหญิงบ่อพลอยนะคะลงอ่างตั้งแต่เช้าเลยนะคะแม่ค่ะดูนะคะ เล่นน้ำจนอิ่มแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังจะ หาเรื่องนะคะ หาเรื่องปีนป่ายนะคะแม่จ้าดูนะคะ โอ้ยเนาะเด็กน้อย ห้ามวิ่งนะคะ ห้ามวิ่งนะลูก อ่ะส่วนพี่บัวของเราก็อาบอยู่ด้านนอกนะคะอาบสายยางนะคะวันนี้พาอาบน้ำแต่เช้าเนื่องด้วยจะพาเด็กทั้งสองนะคะเดินทางไปที่ศูนย์โค้ชนะคะ จะพาไปเดินทางอ่าไป standby รอที่ศูนย์โค้ชนะคะเผื่อน้องพลอยมีโชว์มีแสดงนะคะเราก็จะได้ไปทัน อ่าเวลานะคะเพราะว่าถ้าเรารออยู่ที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะ กลัวไปไม่ทันเวลานะคะ ตัวสุดโลหนุนเห็นไหม พี่บัวเขาอาบน้ำโลๆเลย น้ำโลๆเลยครับพี่บัวชุดโลนะคะ <laughs> ส่วนคุณแม่คุณยายก็อยู่ที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะพี่ออมทองนะคะ พี่บ่อทองนะคะแล้วก็ นู่นนะคะคุณแม่บ่อเงินนะคะคุณแม่บ่อเงินนะคะ อ่าวันนี้เฝ้าบ้านนะคะให้เฝ้าบ้านเปี่ยมสุขเดี๋ยวเย็นๆนะคะประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะ บ่ายสามกว่าๆน้องก็จะเดินทางกลับบ้านและกลับมาที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะ วันนี้ให้คุณยายคุมนะคะ ให้คุณยายคุมบ้านเปี่ยมสุขนะคะพี่ออมทองเขามองตามน้องดูนะคะ มองมองตามน้องตาละห้อยเลยนะคะแม่จ๋าดูนะคะ หันมองไปไปหาน้องนะคะเพราะว่าน้องอยู่ที่ถนนนะคะพร้อมเดินทางแล้วตอนนี้นะคะดูนะคะ อยากไปด้วยใช่ไหมพี่ออมทองรออยู่นี่แหละค่ะเดี๋ยวน้องก็กลับมาแล้ว นะคะดูนะคะ โอ้ย ความน่ารักนะคะ ของพี่ออมทองนะคะที่มีกับน้องบัวพลอยนะคะ นี่นะคะ เด็กๆของเรานะคะตอนนี้ พร้อม standby แล้วนะคะพร้อม standby เดินทางแล้วจ้า พี่สาวกับน้อง พี่ชายกับน้องสาวนะคะ พร้อมเดินทางแล้วค่ะเช้านี้นะคะจะพาน้องเดินแต่เช้านะคะเนื่องด้วยช่วงสายกว่านี้อากาศจะค่อนข้างจะร้อนนะคะค่อนข้างจะร้อนจัดนะคะดูแดดนะคะตอนนี้ก็แดดออกแล้วนะคะ เดินช่วงเช้าๆนะคะอากาศไม่ร้อน อาบในอ่างยังไม่พอมาอาบข้างนอกอีกนะคะดูนะคะ แช่น้ำประมาณยี่สิบนาทีได้นะคะก่อนที่คุณแม่จะเปิดกล้องนะคะ <laughs> ผิวดำคลับเลยนะคะ แม่ขาดูนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ อาบน้ำให้แล้วนะคะ ผิวโหลมาก ผิวสวยมาก พี่บัว หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ โอ้ยคุณแม่คลางอะไรเนาะลูกสาวเดินทางไปทำงานค่ะ ไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวตอนเย็นน้องพลอยก็กลับมาอีกนะคะ ดูนะคะ พี่ๆนะคะ จะจ้องนะคะ หันมามองที่น้องนะคะ หันมามองที่เด็กหญิงบัวพลอยกับพี่บัวยืนนะคะ แม่ขานี่นะคะ เด็กๆของเราอยู่ทางนี้นะคะ น้องไม่ได้ไปไหนนะคะ น้องเดินทางไปทำงานนะคะ อาบน้ำสายยางชิวๆแช่อ่างไม่พอมาอาบต่อข้างนอกอีกนะคะ ดูดูเบียดเสียดนะคะ ดูดูดู เอออ่ะตามไปค่ะ อ่ะตอนนี้จะพาเดินเส้นทางลัดนะคะ ลัดเลาะนะคะ มาลูกมา มาค่อยๆมาค่อยๆมา โอ้โหเสียงคลางนะคะ ของพี่ๆอยู่ที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะ มาเร็ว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  มาเร็ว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 โอ้โห
ไม่จะแก้เลย
มาลูกมาโอ้โหอ่ะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นโอ้โหโอ้ยหนักพุงโอ้ยพ่อไปไม่รอดโอ้ยพ่อไปไม่รอด เอาเอาอ้วนเอาอ้วนหนักพุงโอ้อ้วนหนักพุงโอ้อ้วนอ้วนหนักค่ะแม่ น้องสาวอยากเล่นดินนะคะ มาพี่บัวสุดหล่อมาแล้วมาแล้วนู่น
Nah, ini makan lagi buat.
โอ้ยอยากแต่เล่นนะคะ สายเล่นนะคะ สายกินนะคะ ฝั่งนี้นะคะ อ่ะพี่บัวสุดหล่อมาแล้วมาแล้วนี่เห็นไหม ปลาเร็วปลาเร็ว โอ้โหวันนี้อากาศดีแต่เช้าเลยนะคะอ่ะค่อยๆขึ้นพี่บัวนี่เก่งครับเก่งเก่งเก่ง
Mau
สับโลจู น้องก็จะลัดแล้วนะคะ ดูนะคะ อยากเล่นตลอดทางเลยนะคะแม่จ๋าดูนะคะ อยากเล่นตลอดทางเลย อ่ะวันนี้เป็นทางลัดอีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะทางที่แม่จิ๋มเคยพาน้องเดินประจำจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะเป็นดินแดงฝั่งนู้นนะคะทางนี้จะข้ามคลองนะคะข้ามข้ามมาอีกฝั่งนะคะ แต่ทางนี้จะใกล้กว่านะคะย่นเวลาเราได้ประมาณสิบนาทีเลยนะคะ <laughs> ดูเด็กน้อยนะคะไม่อยากไปอยากเล่นนะคะอยากเล่นตลอดทางเลยเด็กหญิงบอกพลอยเอ๋ย ฮะ โอ้ เด็กน้อยเด็กน้อยนะคะ ไปไปไปพาเดินแต่เช้าวันนี้ เอ็กซ์ไซส์ลดพุงหน่อยชี้ เอ็กซ์ไซส์ลดพุงหน่อยชี้ เล่นไม่ได้นะคะอาบน้ำมาสวยๆนะลูก อาบน้ำมาสวยๆหนูเล่นไม่ได้นะคะ ดูพี่บัวเขาเดินเขาไม่เห็นงอแงเลยหนู โอ้โหดูนะคะ ดูพี่บัวบอกอย่าเล่นน้องอย่าเล่นดูนะคะ ดูนะคะ อ่ะ ดูนะคะเด็กหญิงบัวพลอยตอนนี้เตรียมพร้อมมากๆนะคะในการเดินสวนสนามอีกแล้วนะคะแม่จ๋าดูนะคะ เออเหอะ อ่ะสับเท้าด้วยค่ะ เออโหรัมเมเยอร์น้อยนะคะ อ่ะ อ่ะพี่บัวสูงสูงโอ้โหน่ารักพี่บัวน่ารักหล่อมากๆเลยเออย้ำลูก เออโหดูนะคะสดใสล่าเริงแต่เช้าเลยนะคะวันนี้นะคะอาชูขึ้นสูงสูงค่ะลูกขาชูขึ้นสูงสูงโอ้โหนี่เออ อ่ะย้ำด้วยค่ะ ย้ำเท้าค่ะลูกจ๋า ดูนะคะเออสดใสล่าเริงแต่เช้าเลยนะคะ สดใสล่าเริงแต่เช้าเลยวันนี้นะคะเด็กหญิงบัวพลอยนะคะแม่แม่จ๋าดูนะคะ เออ เออ นี่ อ่ะพี่บัวสูงสูง อ่ะ ย้ำเท้าด้วยย้ำย้ำก่อนย้ำเท้าอยู่กับที่สิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องพลอยเดี๋ยวก่อน อ่ะ เออโหดูนะคะเออโห เออโหกับที่เออโหย้ำอยู่กับที่เก่งค่ะลูกเออโห เออโหน่ารักที่สุดเลยอ่ะพี่บัวเก็บ <laughs> พี่บัวยังกินอยู่นะคะพี่บัวยังกินอยู่อ่ะน้องพลอยมาค่ะลูกสับเท้ามาค่ะ อ่ะโห เก่งน่ารักทั้งพี่ทั้งน้องเลยตอนนี้นะคะดูนะคะ โอ้โหพี่บัวหล่อมากลูกอ่ะระหว่างเดินนะคะ ระหว่างเดินทางนะคะไปทำงานนะคะ เราก็จะฝึกนะคะเด็กๆไปในตัวด้วยนะคะแม่จ๋าดูนะคะ พี่บัวรูปหล่อมากลูกดูมือน้อยๆกวักด้วยนะคะ <laughs> อ่ะน้องพลอยยกขึ้นสูงๆค่ะสูงๆค่ะลูกค่ะสูงๆค่ะนั่นเห็นไหมพี่บัวบอกว่าให้ยกขึ้นสูงๆเหมือนพี่บัวนั่นน่ะ อ่ะเร็ว ย้ำเท้าด้วยค่ะ สับเท้าด้วยลูก สับเท้าด้วยอ่ะเออเออ เออเหอะ อ่ะบนสูงบนสูงค่ะสูงสูงนี่น่ารักค่ะไอ้ นี่ เออเหอะ เออน่ารักน่ารัก นี่โอ้โห ปะบรรยากาศได้ด้วยนะคะท่ามกลางธรรมชาตินะคะแม่ขา อ่ อ่ะมา ดรัมเมเยอร์น้อยนะคะกับพี่ชายรูปหล่อนะคะ โอ้โห น่ารักที่สุดเลยค่ะ อ่ะ อ่ะพอแล้วพอแล้วอ่ะเก่งค่ะเก่ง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 อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอพักความน่ารักนะคะ ของน้องบัวพลอยแล้วก็พี่บัวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อ่ะพี่บัวครับรูปหล่อลูก ครับสวยๆครับก่อน เสียงครับเสียง โอ้โหดูขี้เกียจทำนะคะโอ้โหพี่บัวพี่บัว ครับรูปหล่อครับโอ้โหกลับงามๆเลยดูพี่บัวโอ้โหน่ารักที่สุดเลยโอ้โหพี่บัวน่ารักมากครับโอ้โหอ่ะต้องลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ